สวัสดีค่ะสมาชิกช่องมีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะปักสิบบนนะคะเทียบชน4สูตรนะคะก่อนจะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยอาศัยข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องมีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะปักสิบบนนะคะเทียบชน4สูตรนะคะสถิตินะคะแอดเลือกมานะคะระยะยาวนะคะ50งวดขึ้นไปนะคะเรามาดูกันนะคะสูตรที่1นะคะสถิตินะคะ54งวดเริ่มเดินมานะคะตั้งแต่งวดที่ออก037เด่นที่5 7 8 9 1 3นะคะเข้ามาที่3หลัก10เสร็จแล้วนะคะงวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่9 1 2 3 5 7นะคะผลรางวัลออกมาที่979นะคะก็เข้ามานะคะที่7สูตรเราจะใช้นะคะหลักพัน3ครั้งร้อยบน2ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2 4ครั้งตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ5บวก8เท่ากับ3 3บวก4เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก9เท่ากับ8 8บวก3เท่ากับ1 1บวก9เท่ากับ0 0บวก4นะคะเท่ากับ4นะคะตัวแรก4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก1เท่ากับ8 8บวก2เท่ากับ0 0บวก2เท่ากับ2นะคะเราจะได้นะคะหลัก10บนนะคะในสูตรที่1นะคะ4 6 7 8 0 2เสร็จแล้วนะคะเรามาดูสูตรที่2กันนะคะสูตรที่2สถิตินะคะ54งวดนะคะเริ่มเดินมาตั้งแต่งวดที่ออก037นะคะเด่น1 2 3 4 8 9เข้ามาที่3งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่5 6 7 8 2 3ผลรางวัลออกมาที่979นะคะเข้ามาที่7สูตรเราจะใช้นะคะหลักแสน2ครั้งร้อยบน10บน2ครั้ง10ล่าง4ครั้งหน่วยล่าง10หน้าครั้งที่1 2ครั้ง10หน้าครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่1 2บวก9เท่ากับ1 1บวก4เท่ากับ5 5บวก4เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก4เท่ากับ4 4บวก3เท่ากับ7 7บวก9เท่ากับ6 6บวก6 เท่ากับ2 2บวก6เท่ากับ8 8บวก1นะคะเท่ากับ9นะคะ9บวก1เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2 2บวก4เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7ฮะเราจะได้นะคะ10บนในสูตรที่2นะคะ9 0 1 2 6 7สูตรที่3นะคะสถิติ53งวด เริ่มเดินมาตั้งแต่งวดที่ออก761นะคะเด่น0 2 3 5 6 7นะคะเข้ามานะคะที่6งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่2 4 5 7 8 9ผลรางวัลออกมาที่979นะคะเข้ามาที่7สูตรเราจะใช้หลักพัน10ล่าง2ครั้งหน่วยล่าง4ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่1 2ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2และบวกข้างที่3 5บวก2เท่ากับ7 7บวก4เท่ากับ1 1บวก4เท่ากับ5 5บวก4เท่ากับ9 9บวก9เท่ากับ8 8บวก9เท่ากับ7 7บวก3นะคะเท่ากับ0นะคะ0บวก2เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7นะคะเราจะได้นะคะ10บนในสูตรที่3นะคะ0 2 3 5 6 7เสร็จแล้วนะคะเรามาดูสูตรที่4นะคะสูตรที่4สถิตินะคะ52งวดนะคะเริ่มเดินมาตั้งแต่งวดที่ออก258เด่น4 5 7 8 9 1นะคะเข้ามาที่5งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่4 5 7 8 9 1นะคะผลรางวัลออกมาที่979นะคะเข้ามาที่7สูตรนะคะเราจะใช้หลักแสนหลักหมื่น2ครั้ง10บนหน่วยบน ร้อยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่1 2ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้งร้อยหน้าครั้งที่2 10หน้าครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2 3ครั้ง1บวก0เท่ากับ1 1บวก7เท่ากับ8 8บวก9เท่ากับ7 7บวก4เท่ากับ1 1บวก4เท่ากับ5 5บวก8เท่ากับ3 3บวก9เท่ากับ2 2บวก3เท่ากับ5 5บวก9เท่ากับ4 4บวก8เท่ากับ2นะคะ2บวก1เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9นะคะเราจะได้นะคะ10บนในสูตรที่4นะคะ2 3 5 6 7 9 ส่วนสมาชิกนะคะที่บอกว่าอยากจะได้นะคะ หลักสิบนะคะแล้วก็หลักหน่วยนะคะที่ตั้งแต่งวดที่แอดลงนะคะ544นะคะหลักสิบของเรานะคะได้ที่เลข4ตัวเดียวนะคะส่วนหลักหน่วยได้ที่เลข4ตัวเดียวเหมือนกันนะคะ ส่วน10ล่างหน่วยล่างนะคะก็ติดที่ เลข8กับเลข9เหมือนกันนะคะงวดที่ออก544นะคะ89นะคะส่วนงวดนี้เนี่ยแอดไม่ได้คำนวณให้เนาะให้เพื่อนๆนะคะไปดูจากคลิปเก่านะคะเพราะว่า ในงวดนี้เนี่ยแอดลงนะคะของปี 2567 นะคะเป็นงวดแรกนะคะฉะนั้นนะคะแอดจะยึดนะคะที่เป็นสูตรเก่านะคะแล้วก็สูตรใหม่ ด้วยนะคะแต่ว่านะคะแอดจะปริ้นมาใหม่หมดเลยนะคะฉะนั้นเพื่อนๆอาจจะไม่รู้นะคะว่าตัวไหนนะคะเป็นสูตรเก่าตัวไหนเป็นสูตรใหม่นะคะเพราะว่าแอดอยากจะทำนะคะเป็นสูตรของปี 2567 นะคะถ้าอยากจะดูนะคะคลิปตั้งแต่งวดที่ออก 54489 นะคะให้เพื่อนๆไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะเพราะว่าคลิปก็ยังอยู่นะคะเสร็จแล้วนะคะเรามาดูนะคะ10บนนะคะเทียบชน4สูตรของเรานะคะ2 3 5 6 7 9นะคะ0 2 3 5 6 7นะคะ9 0 1 2 6 7 4 6 7 8 0 2ถูกต้องนะคะเดี๋ยวเรามาทำการเทียบชนกันนะคะ เริ่มจากตัวแรกนะคะ4นะคะมีตัวเดียวนะคะ6นะคะชนกัน4สูตร7นะคะ8มีสูตรเดียวนะคะ0 0มี3สูตรนะคะ2 9มี2สูตรนะคะแล้วก็1นะคะ มีสูตรเดียวนะคะ ตัวที่ชนกัน4สูตรนะคะจะมีที่6 7นะคะแล้วก็2นะคะส่วนชน3สูตรนะคะก็จะมีนะคะที่0นะคะ แอดก็จะยึดตามนี้เลยนะคะให้10บนนะคะชนเด่นในงวดนี้นะคะเราก็เลือกตัวที่ชน4สูตรไปนะคะก็คือ672ให้เป็นตัวเด่นในงวดนี้นะคะส่วน0นะคะชน3สูตรนะคะแอดให้เป็นตัวรองนะคะ เพื่อนๆนะคะลองพิจารณาดูนะคะว่า10บนในงวดนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ ชอบตัวไหนนะคะก็เลือกพิจารณานำไปใช้ได้นะคะ ในงวดประจำวันที่1นะคะกุมภาพันธ์2567นะคะชอบ10บนตัวไหนก็เลือกนำไปเสี่ยงนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ